ประกันชั้น 1 7,500 บาท ไม่ต้องถ่ายรูปรถมีอยู่จริง ไทยวิวัฒน์ประกันชั้น 1 เบี้ย 7,500 บาท ไม่ต้องถ่ายรูปรถ อายุรถ 1-12 ปี ทุน 100,000 บาท ถ้าทุน 200,000 เบี้ย 9,500 จำกัดอายุรถ 1-10 ปี ไม่ต้องถ่ายรูปรถ ไม่ต้องตรวจสภาพรถก่อนทำประกัน พิเศษ รับเฉพาะรถเก๋ง รถกระบะจดทะเบียนแบบ 320 เท่านั้น มีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่ 50,000 พิเศษ ถ้าแจ้งคู่กรณีได้ไม่เก็บ Excess ถ้าแจ้งไม่ได้เก็บ Excess ครั้งละ 3,000 บาท ถ้าผู้ขับขี่มีประวัติดีไม่เคยเคลมแนะนำแพ็กเกจนี้เลยครับ พิเศษสุดๆ อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นฝ่ายถูกไม่เสีย Excess ถ้าเป็นฝ่ายผิดแจ้งคู่กรณีได้ก็ไม่เก็บ Excess ถ้าแจ้งคู่กรณีไม่ได้เก็บ Excess ครั้งละ 3,000 บาท ประกันทุกแบบมีเงื่อนไขที่แตกต่าง ถ้าเราเรียนรู้และเข้าใจแผนประกันนั้นๆ จะช่วยให้เราประหยัดเงินได้มากขึ้น มีคำถามมีข้อสงสัยว่าแผนประกันแบบนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆหรือไม่ พิมพ์คำถามของเพื่อนๆต่อท้ายคลิปนี้ แล้วผมจะตามเข้ามาตอบให้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะซื้อคลิกที่ลิงก์ใต้ล่างนี้ มีส่วนลดให้ มี gift point ให้ มีคำถามมีข้อสงสัย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปของผมที่จะออกใหม่ได้นะครับ